สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ก็มาพบกับวิชาสาระเพิ่มเติมหน้าที่พลเมืองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 5 แล้วนะครับ และในคลิปที่ 5 นี้ครูก็จะได้มอบหมายให้นักเรียนไปศึกษาค้นคว้าในหนังสือหน้าที่พลเมืองหน้าที่ 22 ถึง 24 นะครับ ในเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนั่นเองครับ การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ ในขั้นตอนแรกเลยแล้วก็จะต้องรู้ความหมายของทรัพยากรก่อนนะครับว่ามันคืออะไร ทรัพยากรธรรมชาติก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ และมนุษย์สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ในลักษณะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นดิน น้ำ ป่าไม้ สัตว์ป่า แร่และพลังงานนะครับล้วนแล้วแต่เป็นองค์ประกอบของทรัพยากรธรรมชาติทั้งสิ้นนะครับ มนุษย์จำเป็นจะต้องอาศัยทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้ในการดำรงชีวิต และนำมาพัฒนาประเทศนั่นเองครับ โดยทรัพยากรธรรมชาติได้แบ่งออกเป็น 3 ประเภทได้แก่ 1. ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดสิ้นไปนะครับ ก็คือทรัพยากรที่มีจำกัด เมื่อนำมาใช้แล้วไม่สามารถทดแทนได้ในระยะเวลาอันสั้นนะครับ แต่จะสามารถทดแทนได้ในระยะเวลานับล้านล้านปี เช่น แร่ น้ำมัน และแก๊สธรรมชาตินั่นเองครับ 2. ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วไม่หมดสิ้นนะครับ ก็คือทรัพยากรที่ใช้แล้วไม่มีวันหมดสิ้น แต่ถ้าใช้ไม่ถูกวิธีหรือไม่มีการดูแลรักษานะครับ ก็จะทำให้เสื่อมโทรมได้ เช่น อากาศหรือแสงแดดนั่นเองครับ 3. ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วสร้างทดแทนขึ้นมาใหม่ได้นะครับ ก็คือทรัพยากรธรรมชาติที่นำมาใช้แล้วสามารถสร้างขึ้นมาใหม่ได้ตามกระบวนการธรรมชาติ ถ้ามีการดูแลรักษาและใช้อย่างถูกวิธี ก็จะมีเพียงพอต่อความต้องการของมนุษย์นั่นเองครับ แต่ถ้าไม่ดูแลรักษา ก็จะทำให้เสื่อมโทรมได้ เช่น ดิน น้ำ ป่าไม้ และสัตว์ป่านั่นเองครับ ความหมายและประเภทของสิ่งแวดล้อมนะครับ สิ่งแวดล้อมหมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่รอบตัวเรานะครับ มีทั้งสิ่งมีชีวิตและสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะครับ สามารถแบ่งออกเป็น 2 ประเภทได้แก่ 1. สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น อากาศ ดิน ลักษณะภูมิประเทศ ภูมิอากาศ ภูเขา ห้วย หนอง คลอง บึง แม่น้ำ ทะเลสาบ ทะเล มหาสมุทร สัตว์ป่า และป่าไม้นะครับ 2. สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ เช่น วัฒนธรรม สิ่งประดิษฐ์ หรือสิ่งก่อสร้างต่างๆที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่ออำนวยความสะดวกนั่นเองครับ การมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ หมายถึงการรู้จักใช้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างประหยัด ใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด และให้สูญเปล่าน้อยที่สุดนะครับ ซึ่งจะมีแนวทางดังต่อไปนี้นะครับ 1. ให้คำนึงถึงการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืนนะครับ โดยประหยัดเพื่อให้มีทรัพยากรไว้ใช้ตลอดปีตลอดไปนะครับ 2. การเลือกใช้ทรัพยากรและพลังงานทดแทนนะครับ โดยหลีกเลี่ยงการสร้างมลภาวะให้กับสิ่งแวดล้อมนั่นเองครับ 3. นำความรู้และเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์และคุ้มค่าด้วยหลัก 4R นั่นเองครับ ก็คือ ลดการใช้หรือ reduce การใช้ซ้ำหรือ reuse การนำกลับมาใช้ใหม่หรือ recycle การซ่อมแซมหรือ repair 4. การฟื้นฟู ป้องกัน และสงวนรักษาทรัพยากรไว้ โดยนำทรัพยากรมาใช้เมื่อมีความจำเป็น ใช้ในปริมาณที่เหมาะสม และใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองครับ เช่น การคัดแยกขยะก่อนทิ้ง โดยคัดแยกขยะที่ต้นทางนะครับ ก็คือแยกขยะลงในถังขยะตามสีต่างๆ เช่น สีเหลืองก็คือขยะรีไซเคิล สีแดงก็คือขยะอันตราย สีเขียวก็คือขยะที่ย่อยสลายได้นะครับ ส่วนสีน้ำเงินก็คือขยะทั่วไปนั่นเองครับ การปฏิบัติตามหลัก 5 ป.นะครับ เช่น การปลดปลั๊ก ปิดน้ำปิดไฟ ปรับแอร์ ประหยัดน้ำมัน ประหยัดกระดาษนะครับ ก็เป็นการช่วยการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติในส่วนหนึ่งนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือความรู้เล็กน้อย ในเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ และลำดับต่อไปก็จะเป็นคำถามที่ครูจะถามในคลิปนี้นะครับ ข้อ 1 ทรัพยากรธรรมชาติหมายถึงอะไร ข้อ 2 ทรัพยากรธรรมชาติมีกี่อย่างอะไรบ้าง ข้อ 3 สิ่งแวดล้อมหมายถึงอะไร ข้อ 4 สิ่งแวดล้อมมีกี่อย่างอะไรบ้าง ข้อ 5 การอนุรักษ์หมายถึงอะไร ข้อ 6 ให้วาดผังการใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่าด้วยหลัก 4R ให้ถูกต้องและสวยงาม และทั้งหมดนี้ก็คือคำถามทั้ง 6 ข้อของคลิปนี้นะครับ เมื่อนักเรียนเขียนโจทย์และคำตอบลงสมุดเรียบร้อยแล้ว ก็ให้นักเรียนถ่ายรูปคำตอบให้ชัดเจน เขียนชื่อกำกับไว้ด้วยนะครับ และสุดท้ายนี้ก็ให้นักเรียนรักษาสุขภาพ รอดพ้นปลอดภัยจากภัยโควิด -19 ทุกคน สวัสดีครับ